ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งวัย 28 ปีของสโมสรลิเวอร์พูลยอมรับว่าการได้ยินเพลงของตัวเองที่เดอะคอปแต่งให้และร้องมันขึ้นมาในช่วงเวลาแข่งขันมันเป็นความรู้สึกที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดไป แอนฟิลด์เป็นสนามที่ยอดเยี่ยมมากและเป็นสนามที่ดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกบรรยากาศที่นี่มีความพิเศษมากซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสนามแห่งนี้อย่างที่คุณเห็นแฟนบอลที่นี่ก็ทุ่มเทให้กับทีมและสโมสรของพวกเขาอย่างเต็มที่ทุกเกมที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นที่เป็นอะไรที่พิเศษอย่างมาก พวกเขาโห่ร้องและตะโกนและเติมเต็มสถานที่ด้วยพลังพิเศษที่ทีมต้องการจริงๆในฐานะผู้เล่นคุณต้องใช้พลังเหล่านี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและลุกขึ้นมาเพื่อเกมและมันช่วยให้คุณลงสนามได้เริ่มต้นได้ดีและนำเกมไปสู่ฝ่ายตรงข้ามได้จริงๆแน่นอนการได้ยินเพลงของตัวเองมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอย่างมากและมันทำให้ผมมีพลังที่พิเศษมากยิ่งขึ้นและผมจะไม่มีวันลืมเลยกับบทเพลงที่พวกเขาร้องมันให้กับผม ดิอาซนี่เป็นหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลในยุคนี้ที่ส่วนตัวผมชื่นชอบมากคนหนึ่งเลยนะครับในสนามก็ชอบความเก่งและความทุ่มเทของเขากับสโมสรส่วนนอกสนามชื่นชอบการวางตัวของเขาจริงๆแม้จะมีข่าวบาซ่าสนใจแต่ก็ไม่เคยมีออกมางอแงอะไรเลยนะครับและที่สำคัญเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับโลกโซเชียลมีเดียมากเกินไปเลยจริงๆ ชิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเอลฮัจจิมาลิกดิยุบแบ็กซ้ายของสลาเวียปรากกับความเชื่อมโยงของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ผมมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผมแต่ผมไม่เสียสมาธิไปกับมันอย่างแน่นอนผมกำลังจดจ่ออยู่กับตัวเองกับสลาเวียปรากในตอนนี้ผมไม่มีเหตุผลที่จะเร่งรีบอะไรผมบอกลุงของผมซึ่งเป็นเอเย่นของผมในเรื่องนี้แล้วเขารู้ทุกอย่างเป็นอย่างดีและผมรู้ว่าสักวันหนึ่งผมจะก้าวต่อไปวันนั้นกำลังใกล้เข้ามาแต่ผมต้องมั่นใจว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพื่อไม่ให้การพัฒนาของผมต้องชะงักลง ผมเห็นข่าวลือแล้วแต่ผมเองก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าใช่มันฟังดูดีเลยล่ะแต่ผมจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะเหรอผมจะเข้ากับที่นั่นได้ไหมสำหรับผมแล้วสิ่งสำคัญคือผมต้องไม่หยุดคิดเรื่องนั้นและทำใจให้สบายๆมันเป็นเรื่องยากที่จะลุกออกจากม้านั่งสำรองถ้าไปที่นั่นผมต้องแน่ใจว่าผมจะต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น LFC Transfer Room รายงานว่าลิเวอร์พูลได้รับการติดต่อจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งของพวกเขาในตลาดซื้อขายรอบนี้โดยทั้งไบรตันและดอร์ทมุนด์มีความสนใจในตัวของกองกลางชาวอังกฤษวัย 21 ปีรายนี้เป็นอย่างมากโดยพวกเขาต้องการอยากที่จะขอยืมตัวไปใช้งานในส่วนที่เหลือของฤดูกาลนี้และอาจจะพิจารณาในการยื่นข้อเสนอออปชั่นซื้อขาดหลังสัญญายืมตัวสิ้นสุดลงแต่ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะปฏิเสธโอกาสในการย้ายทีมของเอลเลียตในทันทีที่พวกเขาได้รับการสอบถามเข้ามาเนื่องจากว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมนั้นชื่นชอบและต้องการให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เขากำลังสร้างทีมขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ ดาเลียนวิทคูปรายงานว่าตอนนี้สโต๊กซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางสโมสรลิเวอร์พูลสำหรับการขอยืมตัวเจเดนแดนส์กองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีไปใช้งานในส่วนที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่ามีแนวโน้มสูงที่ลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการปล่อยตัวแดนส์ออกจากทีมไปในการยืมตัวครั้งนี้เนื่องจากว่าพวกเขากำลังมองหาทีมที่เหมาะสมและการันตีเวลาในการลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอในส่วนที่เหลือของการแข่งขันในฤดูกาลนี้เช่นกัน ทั้งนี้ก่อนหน้านี้สโต๊กเองก็ประสบความสำเร็จในการยืมตัวลูอิสคูมาสปีกวัย 19 ปีไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วและตอนนี้เขาเองก็เป็นกำลังหลักของทีมมาร์คโรบินส์กุนซือของทีมเช่นเดียวกันแม้ดิโก้โชต้าจะบาดเจ็บไปก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเจเดนแดนส์ก็น่าจะไม่ได้รับโอกาสมากกว่านี้นอกจากการลงเล่นใน FA ครับเท่านั้นเชื่อว่าการปล่อยยืมตัวสำหรับทีมที่เหมาะสมก็น่าจะเหมาะสมกับน้องมันที่สุดแล้วเพื่อพัฒนาต่อยอดชั่วโมงบินในสนามเพราะประสบการณ์ในสนามแข่งขันนั้นสำคัญจริงๆ ลูเซียโน สปาเลติกุนซือทีมอาซูรี่อิตาลีให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศว่าเขาอยากเห็นเฟเดริโก เคียซ่าปีกของหงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในอิตาลีเพื่อจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ปีกวัย 27 ปีย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทว่ายังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนักเนื่องจากมีปัญหาด้านสภาพความฟิตแต่ใน 4 เกมหลังสุดเขาได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองถึง 3 เกมด้วยกันรวมถึงการลงไปทำประตูใน FA คัพกับแอคคริงตันสแตนลีย์ด้วยสปาเลติบอกว่าแน่นอนว่าผมอยากเห็นเคียซ่ามาอยู่ในสายตาตัวเองในระดับฟุตบอลของพวกเราเพื่อนำเขากลับสู่ทีมชาติผู้เล่นที่มองตาแล้วรู้ใจกับคุณมันหาไม่ได้ง่ายนักเราหวังว่าเคียซ่าจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องและเห็นเขาซ้อมกับลงเล่นอย่างเป็นปกติ ทางนี้ปัจจุบันเคียซ่ามีชื่อในม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องรวมถึงน่าจะมีชื่อในเกมกับอิปสวิชและมีโอกาสเป็นตัวจริงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายกับ PSV ด้วย อเกโรเชื่อหงส์ยังไม่ง่ายเข้าป้ายแชมป์ลีก เซร์คิโอ อเกโรตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการแข่งขันที่ยากและแม้ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบแต่จะไม่ได้เป็นอย่างง่ายๆแน่ ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้ด้วยการมี 50 คะแนนจาก 21 เกมนำหน้าอาร์เซนอลที่มี 44 คะแนนแต่เล่นไป 22 เกมซึ่งเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเดินหน้าเป็นแชมป์ไปได้ไม่ยากแต่ทางอเกโรที่ผ่านประสบการณ์ในลีกผู้ดีอย่างโชคโชนมองว่าคู่แข่งยังมีโอกาสเช่นกัน เพื่อแข่งขันแย่งแชมป์คุณต้องชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อเกโรกล่าวก่อนพูดถึงเกมที่ซิตี้จะเปิดบ้านเจอเชลซี เชลซีเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคและการเอาชนะพวกเขาได้จะเป็นแรงกระตุ้นชั้นเยี่ยมผมจะไม่มองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทีมอื่นผมมองไปข้างหน้าและคิดว่าอะไรดีที่สุดสำหรับซิตี้ ผมไม่ใช่ชอบทำนายอะไรสำหรับตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบอย่างมากมันเป็นเรื่องยากที่จะมองข้ามว่ามันยากแค่ไหนเมื่อมองจากแต้มที่นำอยู่แต่พรีเมียร์ลีกเป็นแบบนี้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนอาร์เซนอลและเชลซียังมีหวังซึ่งถ้าพวกเขาชนะต่อเนื่องพวกเขาก็จะอยู่ในเส้นทาง สำหรับแมนซิตี้ผมจะพูดอะไรอีกอย่างอื่นได้อีกล่ะพวกเขาจะสู้จนกว่าจะจบผมเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ผมยืนหยัดกับสิ่งที่พูดเกี่ยวกับเชลซีผมบอกว่าทีมยังเด็กมากจากอายุเฉลี่ยซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มีทั้งความทะเยอทะยานและขาดประสบการณ์นั่นอาจจะอธิบายความผิดปกติได้มันเป็นเรื่องฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงซึ่งทำให้พวกเขากลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งได้แน่ ไมเคิล คาริก กุนซือมิดเดิลสโบยืนยันว่าเบนโดกปีกดาวรุ่งจะไม่กลับไปลิเวอร์พูลช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้แล้วมีกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลอาจพิจารณาดึงตัวดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์กลับไปกลางซีซั่นแม้ทำสัญญายืมตัวยาวจนจบฤดูกาลนี้ อิปสวิชทาวน์และคริสตัลพาเลซคือ2สโมสรที่แสดงความสนใจโดกขณะที่บอร์นมัธก็ตามสถานการณ์อยู่เช่นกัน สำหรับเบนนั้นเส้นตายผ่านไปแล้วผมพูดมานานแล้วนะว่าไม่ได้ร้อนใจคาริกล่าว แน่นอนเลยเขามีความสุขมากๆที่นี่ แต่เอาจริงแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งใหญ่โตอะไรสำหรับเราเขาแสดงให้เห็นอีกครั้งในคืนนี้ว่าเขามีความอันตรายขนาดไหนแล้วจากนั้นก็ยิงประตูที่สวยงามได้ มีบางอย่างที่เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ตัดเข้ากลางแล้วใช้เท้าซ้ายของเขาเพราะนี่คือสิ่งที่เขาเก่งมากผมยินดีกับเรื่องนี้นะ เขามีอาวุธและภัยคุกคามที่ไม่เหมือนใครวิธีการเล่นของเขานั้นทุกคนมีจุดแข็งของตัวเองแต่วิธีการที่เบนเล่นเขาอยู่ในเกมเสมอและเป็นภัยคุกคามตลอดเราแฮปปี้มากนะที่เขาอยู่ที่นี่ต่อเขามีบทบาทสำคัญเขาจะทำแบบนั้นต่อไปตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ อดัมอดีตกลางหงรับงานโค้ชเซตพีซทอฟฟี่ ชาลีอดัมอดีตมิดฟิลด์สโต๊กซิตี้และลิเวอร์พูลตอบตกลงเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของเดวิดมอยส์ที่เอเวอร์ตันด้วยการรับตำแหน่งโค้ชลูกเซตพีซส่วนอลันเออร์ไวน์ก็หวนมารับงานผู้ช่วยกุนซืออีกครั้ง เอเวอร์ตันตามหาสตาฟโค้ชเพิ่มเติมให้กับมอยส์โดยที่ได้เออร์ไวน์กลับมารับตำแหน่งผู้ช่วยกุนซืออีกครั้ง หลังเคยร่วมงานกันมาตอนคุมเอเวอร์ตันหนแรกและตอนอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนทางด้านอดัมก็จะเข้ามารับงานเป็นโค้ชลูกเซตพีซคนแรกของเอเวอร์ตันหลังผ่านการใช้เวลาเป็นกุนซือฟลีตวูดทาวน์มา1ปีก่อนจะโดนปลดในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งสองคนจะสมทบบิลลี่แม็กคินเลย์และเลตันเบนซ์สำหรับทีมสตาฟโค้ชโฉมใหม่ของกุนซือชาวสกอตแลนด์ ผมยินดีที่ได้อารันกับชาลีมาเป็นส่วนหนึ่งในสตาฟโค้ชเรานะอารันเป็นคนที่ผมรู้จักมานานมากและเคารพเป็นอย่างยิ่งความรู้ฟุตบอลของเขารวมถึงความเข้าใจว่าเอเวอร์ตันสโมสรที่มีความหมายต่อเราสองคนอย่างมากต้องการอะไรนั้นจะเป็นสิ่งที่ประเมินค่ามิได้มอยส์กล่าว ชาลีเป็นคนที่ผมพูดคุยมาหลายหนนับตั้งแต่กลับมารับตำแหน่งเขาจะช่วยเราในเรื่องของลูกตั้งเตะเป็นสิ่งที่เขาทำได้เยี่ยมสมัยเป็นนักเตะและเป็นคนที่ผมเชื่อว่าจะช่วยเราได้มากในฐานะโค้ช มอยส์ประเดิมคุมเอเวอร์ตันด้วยการพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่า 1-0 แต่เขาพาทีมคว้าชัยได้ในเกมชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 3-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เอเวอร์ตันอยู่เหนือโซนตกชั้น 4 แต้มในเวลานี้และจะต้องเดินทางไปเยือนไบรตันในวันเสาร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ